ถ้าพี่ลงไฟมันจะคืนง่ายพี่ต่อ
ไม่ใช่ ปืน6มันครบเลยไอ้ปืน4มันครบแล้ว
อ่า
กูต้องลง
จริงๆอุ้ยถ้าอย่างนี้ แก๊งเขาก็แพ้ร้อยดิที่พี่ลงเนี่ยไม้พี่ผมออกไว้ดิ
พี่ตาบอกเล่นสนาม
ฮัลโหลครับแป๊บนึงครับผมวออยู่ผมวอแคนอยู่อะแป๊บนึง
ใช่พี่
วอแคนครับวอแคน
พกอาวุธกันด้วยนะ
ไม่พอแค่หน่อยพี่
เฮ้ยไม่ใช่ตอรี่มันวางมาใครไม่รู้
วิ่งใส่เลยอ่ะ
เราบอกนะจะชนเราบอกนะจะไปวางลูกไว้ข้างหลัง
ฟังอาตู้นะกับพี่ใบนะเล่นตามแผนนะเว้ย
มองในวงในวงปะ
มันไหนเข้าวงแล้วมันไหนเข้าวง
ในอุโมงค์ในอุโมงค์
ตุดเนี่ยตุดตุดเนี่ย
ตู้ดำมาแล้วตู้ตุดเห็นไหม
เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิ
มันไม่ได้ในอุโมงค์นะเว้ย
มันเล่นในอุโมงค์มันอยู่ปากอุโมงค์น่ะใจเย็นใจเย็นเพื่อน
ตอนขึ้นไปเล่นข้างบนแล้วนะพี่
ระวังนะเวลาบัมมันหล่นล่างได้นะ
นี่หว่า
ไปวางที่เริ่มพอยข้างใต้ได้ป่ะพี่
พร้อมยัง
พร้อมครับพร้อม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 
ชนแล้วกลับมานะชนแล้วกลับมานะบึ้งพยายามยิงให้ตกนะ
ได้พี่ได้ครับได้ครับ
ใส่มาใส่มา
ไปชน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 
เข้าไปชนนะ
เฮ้ยฟังดิชนดิ
เข้าไปนี่จิ๊บจิ๊บเข้าไปดิจิ๊บมันสุดท้ายมึงไม่ได้ไอ้นี่อยู่แล้วอ่ะไอแลนลงไฟอ่ะ
แล้วชนเลยชนเลยชนเลยชนแล้วกลับมา
เยอะมากนะนอกอุโมงค์เยอะเข้ากันเลย
ชนแล้วกลับมานะชนแล้วกลับมานะ
ชนแล้วกลับมาชนแล้วกลับมาชนแล้วกลับมา
กลับมากลับมาเฮ้ย
พวกมันรถพังนะพวกมันรถพังนะ
ชนแล้วกลับมาชนแล้วกลับมาใจเย็นใจเย็นใจเย็นยิงเลยดิมา
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
อีสปอร์ตพังอีสปอร์ตพัง
หลังมีหลังมีนะหลังมีนะ
บอกว่าตลาดเมียกาเหรอมึงไอเด็กเหี้ยมาได้เลย
ลงหลังบ้านมันพี่ไปไอ้ตัวหลังบ้านมัน
เฮ้ยเขาอยู่ตรงนี้เราโดนเพื่อนเราโดน
เข้าไปเข้าไป
มึงดันขึ้นไปมึงดันขึ้นไปเฮ้ยมาเอาศพเพื่อนเราไปบอกเลยลงลงดิลงดิลงดิลงลงลง
ดัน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 ไปดิดันเข้าไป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 นี่ดันเข้าไปโทษพี่ต๊อบ
เขาตายเยอะเขาตายเยอะเขาตายเยอะมึงฟังเขาตายเยอะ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 
ระวังไม้พี่
ตบมาตบมาตบมา
เอาไปกลับเอาไปกลับ
โทษโทษโทษพี่
ไม่มีคืนหรอกพวกมึงอ่ะไม่มีคืนหรอกไม่มีวันคืน
มาพี่ยันมายันมา
โอ้กูตายพี่
เดี๋ยวมีดพอไม้มา
ดัน
ไม้ขึ้นมาไม้ขึ้นมาไม้ขึ้นมามีดเรียกไปเลย
หลังบ้านเราหลังบ้านเราเขาแทงเพื่อนอยู่
โดนยัดไอ้เหี้ย
เอาศพออกมาคือแล้ว
โดนอีกเหรอ
เอาศพเอาออกมาศพมันออกมา
ตายไหมตายไหม
เรียกวงไฟข้างหน้าก่อนพี่
เฮ้ยเพื่อนเราตายเยอะข้างหลังอ่ะ
แล้วไอ้เหี้ย
ด้วย
ระวังหลังบ้าน
เฮ้ยรีบมาชุบดิ
บ้าน
เออต้องเล่นอย่างนั้นแหละสวย
มึงตะโกนบอกเพื่อนดิ
เบาตามแผนเบาตามแผน
มึงตะโกนบอกเพื่อนตะโกนบอกเพื่อน
สุดแดด
มันตามแผนเราหมดเลย
ตามแผนวะ
มันลงล็อกเราหมดแล้วมันลงล็อกเราหมดแล้วเอาศพเพื่อนกูไปใส่
ไปเติมกลางไปเติมตรงกลาง
เร็วดึง
เออว่ะอาตูเล่นดีนะเห็นไหมข้างหลังอ่ะเห็นปะมันเอาศพออกไม่ได้
รอบเลย
โอ้ยดูมันวางเด็กข้างหลังเพื่อนคนดูดูดิ
อุ้ย
ไปเดี๋ยวกูดึงพี่ต๊อดเองเดี๋ยวกูดึงพี่ต๊อดเองดึงพี่ต๊อดหน่อยดึงพี่ต๊อดหน่อยไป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 เข้ากลางไฟเลย
เฮ้ยสวยสวยมากสวยมาก
ตัวนี้
เลยวิ่งไปเล่นเลยวิ่งไปเล่นเลยวิ่งไปเล่นเลยเดี๋ยวกูชูเอง
หลังไฟกุยแล้วหลุยยิงหน่อย
หลังไฟมันชุบคนหนึ่งนะ
ไปไกลไปไกลไปไม่ทันไม่ทันต้องเข้าเติม
เพื่อนเล่นด้วยกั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 น
ไปพี่บัง
เพื่อน
ชุบหยินอยู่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 
เฮ้ยมึงเพื่อนหน่อยมองศพเพื่อนหน่อยมองศพเพื่อนหน่อยมองศพเพื่อน
เฮ้ยโอ้อะไรของมันวะ
ชุบที่ชุบที่ชุบ
กูอย่างฟรีเลย
ตามมาเพื่อนด้วยตามมาเพื่อนด้วยตามมาเพื่อนด้วย
ตายตายตาย
แดงเนี่ยผมแดงเนี่ย
เฮ้ยมีชุบเพื่อนมองศพเพื่อน
เราไปเล่นข้างหลังไม่
ทิ้งเพื่อนไอ้เนี่ยทิ้งเพื่อนเอาศพไปบ้านมันเอาศพไปบ้านมัน
เอาศพไปบ้านมัน
เอาศพไปบ้านเปลี่ยนบ้านเอาศพไปบ้านมัน
ทำที่อะไร
เฮียอะไรล่ะเอาศพไป เฮียอะไรสัตว์เฮียอย่างโง่คืนเฮียอะไร คืนเฮียอะไรสัตว์
ไปกลางไฟไอ้เหี้ยอย่าปากดิไอ้เหี้ยกูอะไรสัตว์
เอ้ยบัสหยิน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 อยู่ เพื่อนเราโดนข้างหน้าเพื่อนเราโดนข้างหน้า
สวยพี่สวยสวยสวยเอาไม่เอาไม่สวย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 แล้วค่อยๆเล่นไป
กูดีมากครับกูดีมากใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น
ตายขอร้อง เอาศพมันไปกักเอาศพมันไปกัก
ไอเสือ
ไอ้ว่าวเอาศพมันมาศพว่าว
ว้าวจุด
กักไว้ตรงนี้กักไว้กักไว้กันหลัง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 น้องกันหลังไว้
ไปเพื่อนดันไปดันไปดันไป รอให้เพื่อนโดนนะ
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
เบอร์สอง
พี่เขาเล่นหน้าหลังพอ
กูต้องมาวิ่งอะไรอย่างงี้วะ
สองหนึ่งพอ
ดูศพไว้ดูศพไว้
ได้ผมดูให้ดูให้ดูให้
zero point มาไม่ได้ด้วยตรงนั้นอะเนาะดูดิ
ต่อให้เดี๋ยวต่อให้เดี๋ยวต่อ
หมูดูมันวางดีอย่างดีเลย
เห็นเพื่อนมาข้างหน้าเอาเพื่อนไปดิ ชุบเลยชุบเลย
เอ้ยกูยิงไม่โดนได้ไงวะ
แล้วผมตามแม่ผมไปไปมามามา
คนจะศพคนจะศพ
ไปไปไปผมเองพี่ยิน
จับศพจับศพจับศพเลยจับศพ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
เอาดิเอาดิ
ใครคนจับศพมึงจับศพดิมึงอย่ารอมึงไม่มีเสียงมึงจับศพดิมึงจับศพดิจับศพไอ้ก้าเอาศพออกไปเอาศพออกไปจับศพจับศพ
เอาศพไปนี่ดิเอาศพมาข้างหลังเอาศพมาข้างหลัง เอ้ยเอาไปเอาศพไปต่อเอาศพไปต่อหน่อยเอาศพไปต่อหน่อยเอาศพไปต่อหน่อยเฮ้ยมึงอะ
อุ้มมาอุ้มมาแบ็คเอามาแบ็คเอามาแบ็คเอามาแบ็คแบ็คเอามา
โอ้โหแผนดีจัด สุดท้ายกูได้เป็นตัวเก็บศพอะ
เหี้ยอะไรฮะชอบไปเล่นมีปากมีเสียงเหรอมึงชอบไปเล่นมีปากมีเสียงเหรอไอ้สัตว์ฮะควายปัญญาอ่อน
เฮ้ยโยกมึงไม่มายิงให้เพื่อนเลยเหรอเพื่อน
เหี้ยตัวโง่ไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนไอ้ควายไอ้ยี่ทุเรศ
ออกเลยออกเลยออกเลย
กลับไปรวบเพื่อนหน้าอุโมงค์หน่อยเร็ว
โอ้ตำรวจอะไรมาแล้วอะอะไรวะน่ะ
หมดยังหมดยังหมดยังโอเคนะ
แผนดีจัดเลย เฮ้ยหนีดิแบ็คขึ้นไม่ได้
กลับไปเอาศพกลับไปเอาศพกลับไปเอาศพ
ตำรวจเต็มเลยข้างหลังอะ
แบบไปคิดลายว่ะโมเย่ว่ะเจ็บปากเจ็บอะโมเย่ว่ะเจ็บโมเย่
ศพบ้านเขา หลบไปเอาศพบ้านเขาหน่อยใครมือว่างไปเอาศพบ้านเขาหน่อย
เฮ้ยไปเอาไปตามเพื่อนมาดิเลนน่ะ
ที่ไหนได้อยู่ได้แค่เทียร์ซิลเวอร์ทุเรศสกปรก
กูมาละกูมาละ
แผนดีแผนดี
กูนั่งเงียบๆแม่งเอา
ไม่ได้ทำตัวมีประโยชน์บ้างเอาไอ้เหี้ยแล้วกูทำอะไรอ่ะ
ผมนะทางที่เรามาตลอเยอะมากเลยนะออกพร้อมกันพี่
ไหนอ่ะอีกคนหนึ่งไอ้ลาเลนน่ะ
มาเลยพี่ตำรวจก่อนเซต
ใครเอาศพออกเลยเอาศพออกเลย
ผมบอกนะ
ไอ้เลนมึงเล่นบนเขานะจำ
เหลือเหลือสองศพมาหน่อย
กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่ไม่ต้องคุมด้วยกลุ่มใหญ่เอาศพห่อ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
กลุ่มใหญ่มึงฟังกูใครคุมกลุ่มใหญ่เอาศพห่อทิ้ง เอาศพห่อทิ้ง
ยังไงเนี่ย
พี่ตู้ไม่ต้องห่อเลยพี่แล้วก็เอาถือไว้อะพี่แล้วรอให้เพื่อนเกมแล้วก็ไอ้นั้นนะพี่
เออได้
ไอ้บอสอ่ะ
เออมึงฟังตู้พูดพอไม่ต้องแย่งกันพูดเอ้ย
ได้กูโดนตำรวจไล่ละ ไล่ตำรวจออกมาให้นะ
จะได้ถือไหม
ได้
เพื่อนเกมจะได้เอาศพต่อนะพี่ต๊อด
ร่อนทองอ่ะร่อนทองห้ามมาเด็ดขาดเลยตำรวจดักมึงขึ้นไปเมืองบน
คนตลอไล่ผลอยู่คันนึงนะผมไล่ไปบน
เมืองบนมีฮอนนะพี่ระวังนะ
ตำรวจมันดักสามแยกตรงบ้านซิกซิกนะอย่ามานะ
เออใช่มันดักเยอะมันดักเยอะ
เมืองบนมีฮอนะมีฮอกับรถตำรวจนะเพื่อนโดนไล่อยู่
เอานี้ว่าฮอเยอะนะพี่ต๊อดทุกรอบเลย
เออกูรู้แล้วกูรู้แล้วน้องใจเย็นไม่ต้องพูดเวลากูขับอ่ะ
ให้พี่ชาย
รีบออกจุดนะ
ห่อได้เลยห่อเลยด้วย
โอเคโอเคได้
รีบออกจุดดีกว่านะ
ฮอตามหลังเลยพี่
เออรู้แล้วรู้แล้วน้อง
อันนี้แค่บอกเฉยๆพี่ชายใจเย็นนะ
ยังไม่ห่อใช่ปะ
เฮ้ยไม่มึงฟังกูตรงร่อนทองอ่ะตำรวจ4-5 คันนะกูเพิ่งหลุดมามึง
บนมีตำรวจนะใครไล่ไม่รู้ขึ้นเขาระวังนะ
ผม
ดูหน่อยนะน้องเมมกันหน่อยนะ สุดฝีมือนะเว้ย
ไอ้มือก่อไอ้มือก่อ
อุ้มหายด้วย
ใช่
ลองกูดิ
รถธรรมดาใครอุ้มสองปะแบ่งศพได้ไหมรถธรรมดาใครอุ้มสองไหม
ให้ห่อแล้วพี่ให้ห่อเลยปะ
เดี๋ยวพร้อมกันพร้อมกันมึง ปนก่อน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 
ไม่ถุงห่อผมอยู่
มีกูมีเลขอะไรเอาถุงห่อไปก่อน
1265พี่1265
เอาเอดีมันมาให้หมดนะ
เลขอะไรมีใครเอาถุงห่ออีก
1265พี่1265
อีกคนเลขอะไรเลนถุงห่อเลข
แล้วพี่ตอนผมมีแล้วผมมีแล้ว
จบเลยไหมพี่หรือว่าไง ต้องรอ
เดียวเอาเอเดียว
ปนก่อนปนก่อนปนก่อน โอ้ยเฮียดูคอมเมนต์แต่ละอย่างเลยคุยบอกกูมีประโยชน์ยังไง
ดีกูเต็มว่ะ
เออก็ทำมันเถอะเหลือไว้เห็นกูบอกแล้วให้เขาไว้ก็ได้ไฟหน้า โทรศัพท์เอามาด้วยนะ ห่อเลยก็ได้นะพวกมึงอ่ะ กูมาเล่นในเมือง
พวกตะกร้าอะไรผมขโมยเขาหมดเลยนะพี่ตะกร้าเก็บของฟาร์ม เดี๋ยวผมขโมยนะพี่ผมว่าผมจะไปฟาร์ม
ไอ้หมึกอุ้มกี่คนอ่ะคนเดียวเหรอ